เรียกได้ว่าเหล่าคนบันเทิงและอินฟลูเอนเซอร์ยังคงเดินทางเข้าพบตำรวจอย่างต่อเนื่อง เพื่อชี้แจงแสดงความบริสุทธิ์ใจ หลังเคยร่วมไลฟ์ขายของกับแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ผู้ต้องหาในคดีหลอกลวงขายทองคำออนไลน์และฉ้อโกงประชาชน ล่าสุดในวันที่ 7 ตุลาคม ทางด้านของนาราเครปกะเทย หรืออนิวัฒน์ ปทุมถิ่น อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ก็ได้เดินทางมาเพื่อชี้แจงและยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง โดยนาราได้เปิดเผยว่าเคยร่วมไลฟ์กับแม่ตั๊กเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว เป็นการขายโกโก้ ไม่เคยได้รับอะไรนอกจากค่าจ้าง จนกระทั่งออกมาจากเรือนจำ แม่ตั๊กได้มีการว่าจ้างไลฟ์สองครั้ง ซึ่งครั้งแรกเป็นการขายสบู่และโกโก้ ได้ค่าจ้าง 120,000 บาท ครั้งที่สองแม่ตั๊กให้ไปขายเสื้อผ้าเพื่อช่วยน้ำท่วม แต่ไปถึงกลายเป็นให้ไลฟ์ขายทอง ซึ่งเป็นการไลฟ์ครั้งนั้นได้ค่าจ้าง 80,000 บาท และที่หนักใจที่สุดคือกลัวโดนเข้าคุกอีกรอบ เพราะอยากใช้หนี้ทุกคน